สวัสดีเจ้าอ่าแฟนเพจเรื่องเล่าสาวดอกคำใต้นะเจ้า วันนี้นะเจ้ากิจกรรมของเฮาก็คือจะมาดูวิธีการทำดอกไม้ประดิษฐ์นะเจ้าเป็นของอันผู้สูงอายุบ้านสันป่าเป้านะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเข้าไปดูอ่าการทำดอกไม้ประดิษฐ์ข้างในด้วยกันนะเจ้า เจ้า สวัสดีเจ้ายายอันท่อนจันทร์อีกนะเจ้า
เจ้า เจ้า
อ่ายายเจ้าวันนี้น้องจะมาสัมภาษณ์เนาะเกี่ยวกับการทำอ่าดอกไม้ประดิษฐ์นะเจ้า ดอกไม้ประดิษฐ์นี่เริ่มแรกนี่เนี่ยดอกอะไรอย่างก่อนนะเจ้ายาย
มันก็ดอกโบตั๋นกุหลาบไอ้หลายอย่างลิลลี่
เจ้า เจ้า แล้วยังตียายเนี่ยตอนนี้แล้วเจ้าเป็นดอกอะไรอย่าง
นี่ นี่นี่ นี่ดอกกุหลาบ
อันนี้เป็นดอกกุหลาบนะเจ้า
ปีมมันอยู่ในอันกล่องนั้น
เจ้า
ปีมดอกกุหลาบนางงัวไอ้โบตั๋นไอ้สปาสเปดอะอยู่ฮะ
แล้วในกลุ่มอันนี้แม่เปิ่นเอาแบบพิมพ์ดอกอันนี้ไข่มาสอนยายนะเจ้า
หมู่กศนกะ
<laughs> หมู่กศนเนี่ยมาเมินหรือยังนะเจ้า
โอ้ ไปสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีเนาะในกลุ่มนี่เปิ่นมีกันกี่คนเจ้าที่อยากประดิษฐ์ดอกไม้
ตอนแรกนั่นมีสิบปลายกันกะ
เจ้า
มีสิบสี่สิบห้าคนกะ
ส่วนใหญ่เป็นออเดอร์จากตั้งนอกก็เจ้ายายที่ว่าเปิ่นสั่งให้เฮาเนี่ยไปตั้งนอกอีกก่อน
บ่ได้สั่งส่งแต่ธกส
ส่งแต่ธกส
เจ้า
ดอกอันนี้แปลงเปิดมาจากกระดาษอันอย่างนะเจ้ายาย
กระสา
กระดาษสาเนาะอันนี้เป็นดอกกุหลาบนี่นะเจ้า
ดอกกุหลาบคุณนำดอกบัวตันดอกกุหลาบดอกนางงัวนางควายอย่างมันก็เลยที่เป็นเออ
ดอกหน้าวัวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะฟ้า
เออ เออ
อ่าแฟนเพจนะเจ้ามาชม ดอกไม้ประดิษฐ์แบบอื่นๆนะเจ้ามันจะมีมี มีดอกหน้าวัวก็เจ้า
No กูเตือแปงกะน้องแต่ว่าวันนี้บ่มีแปง
แปลงมันนี่ สาวกว่าปี หนวดตัดใส่กล่องเพ่หน่อยอย่าตัดคนเดียวหมดอ่ะต้องเตะตัดโมนี่ตัดเอ้ยดึงเอาเป็นคอเป็นงอหมดอ่ะ ตัดคนเดียวหมด
แล้วเราเอาไปเป็นอย่างอื่นแปลงเป็นอย่างอื่นมาได้ก็ยายนอกจากพวงหรีดน่ะเราเอาไปแปลงเป็น
แต่
ดอกไม้ประดับตกแต่งแจกันอย่างเนี้ย
แต่ก่อนแปลง แปลงเป็นหม้อนะ ยุบแผยางพาราพะเลอมันมันเฮาผ่านความร้อนน้อย ถ้าเปิ้นซื้อไปเหมือนซะน้อยมันก็ออกหาไปเหีย
อืม
แต่ก่อนเนี่ยเนี่ยอันดอก เป็นอันดินไทยแปลงดอกเอียงเพิงก็แปลงนะแปลงก็ยังอ่ะมันไม่ได้ขายเนาะ
เจ้า อืม
ไม่ได้ขายแปลงกับแปลงละไว้เมื่อเดือนสองเดือนมันก็ออกละออกเยียลาหมดอ่ะ
นักปั๊ม แต่วันนี้เปิ่นบ่ได้ปั๊มไว้ เป็นปั๊มแล้วมันเป็นลายที่เป็น คนละปิ๊ม
กับฟิล์มดอกกุหลาบ
ขนาดเอออันนี้พิมพ์ไว้
อันนี้อันนี้เอานี่ไปสุก นี่ของพิมพ์มัน
อันนั้นอันนี้พิมพ์ มันมีจัดหนักนะแล้วเปิ่นเอาไปไว้ไหนแล้ว
อยู่ไหนฮะน้องมันมันต้องว่าอันนี้เขาตัดกุหลาบก็ต้องพิมพ์กุหลาบตัดโบตันพิมพ์โบตัน
วันนี้นะเจ้าเดี๋ยวเขาจะขอขอบคุณนะเจ้าแม่แก้วกับแม่เห็นก็
ตอนจันทร์
ต้นจันนะเจ้าอ่าสมาชิกอ่าของกลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์ของอันบ้านสันป่าเป้านะเจ้า วันนี้ขอขอบคุณแม่แก้วกับแม่ทอนจันนะเจ้า
เจ้าเจ้า
ขอบคุณจันนักนะเจ้าสำหรับอ่าแฟนเพจเรื่องเล่าสาวดอกคำใต้นะเจ้าบัดนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามฮือมือเฮาเต้ยนะเจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณเจ้า